ประเด็นนี้พระศาสดาได้แสดงไว้กับพระราหุลค่ะ เกี่ยวกับหลักการการกระทำในเรื่องของวจีกรรม คือการพูดอะไรออกไปนั่นเองค่ะ พระศาสดาทรงแสดงไว้ดังนี้มาตั้งใจฟังกันนะคะ ประการที่หนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการจะกระทำวจีกรรมนั่นเองค่ะ ราหุล เธอใคร่จะทำกรรมใดด้วยวาจา พึงพิจารณากรรมนั้นเสียก่อนว่า วจีกรรมที่เราใคร่จะกระทำนั้น เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง เบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง เป็นวจีกรรมที่เป็นอกุศล มีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบากหรือไม่หนอ ดังนี้ ราหุล ถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนี้ไซ เธอไม่พึงกระทำวจีกรรมชนิดนั้นโดยถ่ายเดียว ราหุล ถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนี้ว่า วจีกรรมที่เราใคร่จะกระทำนั้น ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเอง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่น และไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่าย เป็นวจีกรรมอันเป็นกุศล มีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากดังนี้ไซ ราหุล เธอพึงกระทำวจีกรรมชนิดนั้นได้ ประการที่สอง พระศาสดาแสดงถึงเมื่อกระทำวจีกรรมนั้นอยู่ ต้องพิจารณาอย่างนี้ค่ะว่า ราหุล เมื่อเธอกระทำกรรมใดด้วยวาจาอยู่ พึงพิจารณากรรมนั้นว่า วจีกรรมที่เรากำลังกระทำนั้น เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนผู้อื่น เบียดเบียนทั้งสองฝ่าย เป็นวจีกรรมที่เป็นอกุศล มีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบากหรือไม่หนอ ดังนี้ ราหุล ถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนี้ไซ เธอพึงเลิกละวจีกรรมชนิดนั้นเสีย ราหุล ถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนี้ว่า วจีกรรมที่เรากำลังกระทำอยู่นั้น ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่น ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่าย และเป็นวจีกรรมอันเป็นกุศล มีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากดังนี้ไซ ราหุล เธอพึงเร่งเพิ่มการกระทำวจีกรรมชนิดนั้นเลย และประการที่3นะคะ เป็นเรื่องของเมื่อกระทำวจีกรรมนั้นแล้วค่ะ ต้องพิจารณาดังนี้นะคะ ราหุล เมื่อเธอกระทำกรรมใดด้วยวาจาแล้ว พึงพิจารณากรรมนั้นว่า วจีกรรมที่เรากระทำแล้วนี้ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนผู้อื่น หรือเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายไหม เป็นวจีกรรมที่เป็นอกุศล มีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบากหรือไม่หนอ ดังนี้ ราหุล ถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนี้ไซ เธอพึงแสดง พึงเปิดเผย พึงกระทำให้เป็นของหงาย ซึ่งวจีกรรมนั้น ในพระศาสดา หรือในเพื่อนสพรหมจารี ผู้เป็นวิญญูชนทั้งหลาย ครั้นแสดง ครั้นเปิดเผย ครั้นกระทำให้เป็นของหงายแล้ว พึงถึงซึ่งความระวังสังวรต่อไป ราหุล ถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนี้ว่า วจีกรรมที่เรากระทำแล้วนี้ ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเอง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่น ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่าย เป็นวจีกรรมอันเป็นกุศล มีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากดังนี้ไซร้ ราหุล เธอพึงอยู่ด้วยปิติและปราโมทย์ ตามศึกษาในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ทั้งกลางวันและกลางคืนเถิด และนอกจากนี้นะคะ พระศาสดาของพวกเรายังแสดงถึงลักษณะของสัมมาวาจาทั้งสี่ไว้ด้วยค่ะ การแรกนะคะว่าด้วยอมุสาวาทค่ะว่า เธอนั้นละมุสาวาท เว้นขาดจากมุสาวาท พูดแต่ความจริง รักษาความสัตย์ มั่นคงในคำพูด มีคำพูดควรเชื่อถือได้ ไม่แกล้งกล่าวให้ผิดต่อโลก ต่อมาเป็นเรื่องของอปิสุนาวาทค่ะ เธอนั้นละคำส่อเสียด เว้นขาดจากคำส่อเสียด ได้ฟังจากฝ่ายนี้แล้ว ไม่เก็บไปบอกฝ่ายโน้นเพื่อแตกจากฝ่ายนี้ หรือได้ฟังจากฝ่ายโน้นแล้ว ไม่เก็บมาบอกแก่ฝ่ายนี้เพื่อแตกจากฝ่ายโน้น แต่จะสมานคนที่แตกกัน แล้วให้กลับพร้อมเพรียงกัน อุดหนุนคนที่พร้อมเพรียงกันอยู่ ให้พร้อมเพรียงกันยิ่งขึ้น เป็นคนชอบในการพร้อมเพรียง เป็นคนยินดีในการพร้อมเพรียง เป็นคนพอใจในการพร้อมเพรียง กล่าวแต่วาจาที่ทำให้พร้อมเพรียงกัน ประการที่3นะคะ อภรุสวาทค่ะ เธอนั้นละการกล่าวคำหยาบเสีย เว้นขาดจากการกล่าวคำหยาบ กล่าวแต่วาจาที่ไม่มีโทษ เสนาะโสตให้เกิดความรัก เป็นคำฟูใจ เป็นคำสุภาพที่ชาวเมืองเขาพูดกัน เป็นที่ใคร่ที่พอใจของมหาชน กล่าวแต่วาจาเช่นนั้นอยู่ และประการสุดท้ายนะคะคือ อสัมผัปปลาปวาทค่ะ เธอนั้นละคำพูดเพ้อเจ้อ เว้นขาดจากคำพูดเพ้อเจ้อ กล่าวแต่ในเวลาอันสมควร กล่าวแต่คำจริง เป็นประโยชน์ เป็นธรรม เป็นวินัย กล่าวแต่วาจามีที่ตั้ง มีหลักฐานที่อ้างอิง มีเวลาจบ ประกอบด้วยประโยชน์ สมควรแก่เวลา ท่านผู้ฟังได้ทราบถึงสิ่งที่ควรจะพิจารณา เมื่อจะพูด กำลังพูดและเมื่อพูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งพระศาสดาทรงแสดงไว้ได้แจ่มแจ้งทีเดียวค่ะ เรานำไปพิจารณากันให้มากนะคะ จะได้เป็นผู้ที่มีวาจาอันไพเราะต่อไปค่ะ ส่วนลักษณะของสัมมาวาจา4ประการนั้นนะคะ พระศาสดาก็แสดงไว้ให้ฟังอย่างละเอียด ว่าแต่ละอย่างมีลักษณะเป็นอย่างไร เพื่อพวกเราจะได้ไม่เผลอกระทำวจีกรรมสี่นี้กันอีกต่อไปนะคะ